เฮ้ย เยเซอร์นี่แตกแล้วเนี่ย เสือสองคนน่ะ
โอ้ชิ
อู้
เรียบร้อยเปิดละ
โอ้
เฮ้ยมันออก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 เฮ้ยไม่มันออกเฮ้ยเอาไหมลงไหมเอาไหมไหม
โอ้
เอามามา อย่ามามา
This is the duel
โอ้
เอ้ยเลยเลยโอ้โหเดินไปเปิดเลย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไร
อ๋อไม่ใช่นึกว่าแอดมิน
Dimension Sport โดนหลอกอีกแล้ว
แอดมินนี่ก็โดนฆ่าแน่นะเว้ย จะผ่าน
เดี๋ยวมาไปขี้ก่อนแป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึง
ฮะ
ขอ
สวัสดีคนดูทั้งสองคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูในตอนนี้ มีเหรอมีความพีพีเหรอ
ไม่มี
โอ้โหไม่อะไรกัน This is the duel
ถ้าเรายิงปืนใส่มันได้ไหนจะโดน damage นะ น่าจะไม่มีนะ ชิบหายสกายไม่คุ้มเลย มิงเนี่ยเออมิงนะ อื้อหือนี่มันความไว ที่มีความไว ไวแบบผลเสือ อุ้ยเชี่ยไวเลย เป็นไวเลยพอ combo สุดๆอะ
ประตู
ไวมาก เชี่ย combo แบบวิ่งรอบ map ไม่ไหว combo นี้ กด C แล้วกดท่าของมิงก็วิ่ง เนี่ยเป็นความไวแบบ เฮ้ยที่เดินผ่านใครมาเฮ้ยตีตีตีเจอคนไม่รู้มันเปิดบ้างเปิด
เอ้ยอันนั้น19 M ที
ใครกลัวเฮ้ยโดนเปิดช่วยหน่อยครับ
โชคดีโชคดี
เอาโชคดีเฉยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนเปิดโดนเปิด
ตอนนี้เริ่มจาก 7.1
พี่ชายพี่ชายพี่ชายผมพี่ชายผมพี่ชายโอ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนเปิด
แย่จังคนนี้ไม่เปิด
ช่วยด้วยช่วยบ้างด่วนด่วนด่วน
มาแล้ว ดีสุดๆเด้อ
เก่าเก่าเก่าเฮ้ยโดน ที่ขโมย
อุ้ยอุ้ยเจ็บว่ะ
เฮ้ย กูตายโอ้กูตายกูตายแล้วกูตายแล้ว
ตายเหรอ
เออ เพื่อนเวอร์มาก ไม่เห็นฐานะของ
โหตีไม่โดนมันเลยวะ อุ้ยทำไมเข้าแค่นิดเดียวอ่ะ โอ้ยอู้เกือบตายไอทีช่วยดี เอ้ยถ้าตีไม่โดนมันสักทีเลยว่ะ
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
ลงไปลงไป
ไอทีโอ้โห
โดนโดนโดนกู เอ้ย โดน
อู้อู้เกือบ
โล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  ที่หนีสุดสุดขอบฟ้าคนนี้ โอ้ดูมันหนี โอ้ดูมันหนีดูทุเรศเกินน้องชาย หายไปไหนแล้ววะ กูโดนเกียนโดนเกียนโดนเกียนฟ้า เฮ้ยชิบหายแล้วยากละ
ตี
โอ้ยยังมันใช้เนี่ยอะไรวะ เฮ้ยอยู่ไหนบ้าง ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โห โหดเกิน เฮ้ยถ้าตีไป3,500เฮ้ยจะตายแล้วน่ะ
ไปยัง ไปยัง หนีสุดขอบฟ้า ดูมันหนีโคตรไกลเลย นี่เก่งแค่หนีนี่ว่ะ เฮ้ย กูมันหนีแน่เลย
รอดแล้ว โอ้ขนาดนี้ก็ไม่ไหวบ้างจริง
เวอร์เอา reset ดูสะทุนมากเลย
ๆนี่เกียจตามแล้ว
มีตังขายไปไหนวะ ทีม easy แน่เลย ตัว โอ้ยไมค์ครับไอ้กระจอก เนี่ยมึงเวอร์
Men in Black ด้วย
โอ้กระจอกไว้
Man in Black โอ้โหได้ผลสปิน
สู้มันได้ 19M นู่นนี่นะ โอ้ดูมันหนีเฉยเลย กูโดนด่าหรอวะน้อง จะรับหน้า
<laughs> ปล่อยเขาเฉย
โย่ชิ
เรียบร้อย7.1ละ
คนทำงานร่วมได้มีแค่คนเดียวคือคน อ๋อโดนเกียร์น่ะบอกว่า ถึงแบบ ประสบการณ์น้อยเนี่ย เฮ้ยมันออกมามันออกมา ลองล่าแล้ว
ไม่น่าจะไม่เปิดนะ
ดูมาเปิด
ใช่ไหม
เอาเปิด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 กูเปิดกูเปิดก่อนกูเปิดก่อนเฮ้ยมันเปิดให้เสือไอ้ ไหนอะ โดนเกียนโดนเกียน
Let's go
มาได้มาได้มาได้ เสือลุมเสือลุม เฮ้ยตายแล้วเนี่ย โลมากเลย ที่หนีเป็นไก่
เปิ้ง
นี่ไงโดน
กุ้งกิ้งกิ้งกังกุ้งกิ้งกิ้งกัง
เรียบร้อย
โอ้โดน19M ลุมเมื่อกี้
กุ้งกิ้งกิ้ง
ยังมาช้าไป ให้พระเจ้าลงตั้งแต่เสือสามคน
7.1แล้ว
กุ้งกิ้งกิ้งกัง
ผลเสือคอมโบกับหมวกนักบิน วิ่งเร็วแบบ300%
ผลเสือคอมโบกับ
เย้ย
ผลนี้
เฮ้ย
อ๋อมันไม่ใช่แอดมิน
มันขยันเสกแต่ไม่ใช่แอดมิน
ใช่ ใช่
น่าจะไม่เล่นเผ่าฟ้าละ
ไม่คุ้มอะรอนะ
วิ่งลองวิ่งมาดีกว่าอยากวิ่ง
เอา
เอาได้สกาย โอ้โห
เอาเซตวิ่งอะคุ้มกว่า แบบหนีได้เลยมาหาไล่ตี
ได้เผ่าได้เผ่าโคมนุษย์
หืมผลเอ้ยเผาดี
โอ้โห
ดี ดาเมจ100เนี่ย
โอ้ไปกันใหญ่เลย
เผาดี
นี่เปิดเอ้ยเปิดเปิดไอพี่เปิดเหมือนกัน
เอาเลย
เปิดก่อนเลย
เดี๋ยวไปฟาร์มแฟกเมนต์
เปิดคนเล่นเลย
เผ่าดี ใครไม่อยากได้
กูไปไล่เปิดแล้วไปไล่ต่อย
ผมโอน
ไปเกา ไปเกา
ผลอุตส่าห์ดีไม่มีใครอยากได้
ดีสีดิซัน เอล ไม่น่าหาเรื่องเปลี่ยนเผ่าเลย
บา บา ลาเล เป็นมาลาเล ไม่เดีย
คือเริ่มลังเลอีกทีแล้วแม่งลังเลเหี้ยแบบกลัวไม่อยากทำละ
เอาเหอะเอาเหอะ
ดี สวัสดีคนดู
กูไล่เกาเลย
ทั้งแปดคน
ไล่เกาเลย
ทั้ง
กี่คนกี่คน
สองคนด้วยนะครับ
เอ้ยสวัสดีครับน้องกูเองอะหยอก
<laughs>
เฮ้ยหนีสุดขอบฟ้าน้องชาย
วันนี้ไม่เดือดเหมือนเมื่อวานเลยวะเมื่อวานเดือดอะ
หมายถึงคนดู
เออ
เดี๋ยวมันก็มา
ไล่ไล่เกาไล่เกา อุ้ยตายเลยกากาศอย่างมันเลยผลเสียอย่างมันเลย
สวัสดีจ้าเฮ้อสวัสดีจ้าเฮ้อ
เอ้ย โง่
สวัสดีจ้าเฮ้อ
มึงแพ้พิมพ์มันต้องพิมพ์มันต้องพิมพ์มันต้องพิมพ์กันหน่อยพิมพ์ช้าพิมพ์มา แล้วมันเปิดมันออกมาอีกทีมันออกมาอีกทีเดี๋ยวเราคำห้าวมาดีไม่ได้น้องชาย พวกแบบผลเสือ tutorial อะ เปิดปะเนี่ย
อ้าว
เปิดปะเนี่ย เปิด
โอ้โหไอเรือนี่เรือมันอะไรเยอะแยะ
เปิดปะเนี่ยเปิดปะเนี่ยเปิดปะเนี่ย งงละ
ซีออฟชี
เฮ้ยมันเปิดเปิดเหรอเปิดเหรอ
ดันดันดันแด
ที่อดีต
ดีดมาก ต้องเป็น Infinity Word ใช่ไหม
อ๋อต้องฝึกไว้
เออ
คุยกับ
คือกับใคร
ตัวเองมั้ง
อันแน่
เฮ้ย เออสมน้ำหน้าตายจอกไม่เปิดผลโง่เปิดมั่ว
เขาเรียกว่าเราทำงานเป็นทีม
กระจอก เหลือนก่อน
ขอเดือนหน่อย
ทีมแล้วไงกูเหลือนก่อน เออเร็วดินี่พูดถึงวิ่ง ก้าวมากเก่งมากขอบใจ มาเลยใช่ตามขึ้นมาเลยใช่ ตามไหวไหมตามทันไหม ใช่ โอ้เปิดไม่โดนอีก เปิดมึงโดนไงน้องชาย โอ้ย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
อืม เดี๋ยวทำไมเขาวิ่งเร็ววิ่งเร็วมากเลยวะเมื่อกี้ วิ่งเร็วเหมือนแบบ
บอกแล้วไง
ผลเสือมันยังบั๊กอยู่
ตอนนี้ปั้งเผาอะไรเนี่ย
เผ่าเผ่ามนุษย์
เออเออ เจ็บช้ำ
เอาที่ดีที่สุดในโลกที
ให้นำเปลี่ยนเสื้อใหม่ บิลเบิร์กเยอรมนี
เฮ้ย
ซีเจ
จินดามณีตายโอ้โหกระจอกอีซี่เหรอ
แก๊ง แก๊งเสื้อเขียวยูโน
เราต้องไปเล่นดาฮูด
โห
โอ้ยนี่บอกกูใช่ไหม ไม่เชื่อ
อันนี้ Blox Fruit
ไม่รู้ว่าคนโลีมันไปละ
ด สิบ
โอ้มันแพ้ทีมมันทีมใหญ่ทีมใหญ่อูอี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 
บรัสบรัสกระ เกล็ด
อะไร
พิเตอร์เล
มันกลัวมันไม่กล้าออกมาเลย บอกแล้วอยากใช้เสือคอ
ซิเกอร์
Stop posting about Russia.
พิมพ์ไหมพิมพ์ไหมไม่พิมพ์นะ พิมพ์ดี ธรรมดาเนี่ย
Stop posting about
โรคจิตปะวะ
our
ไงโหเสือยังไว
Start Streaming and
ต้องทำนี่เว้ย
Action
กดท่า C ใส่หมวกนักบินนะกดอันเนี้ยพร้อมกันแม่งโคตรไว
and Action มายังวะ โอเคมาแล้ว สวัสดีคนดูทั้ง 84,000 คนด้วยนะครับ
เอ๊ะ สวัสดีครับผมป้องฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับ
สวัสดีครับ
เรือ
โอ้ยโอ้ยเปิดปุ๊บแหลกปั๊บเลยน้อง
สวัสดีคนดูทั้ง84,000เทลด้วยนะครับ
อ๋อ
เออ
มันมีใครจะสู้อีกไหมเนี่ย
อยากเรืออะไร ย้ายไหม
ก็ควรจะเป็น เฮ้ย เซิร์ฟดูปิงปิงไม่รู้ นี่ ผลโอ้ damage รวมทั้งหมดของผลที่ทำได้ตอนยังไม่แปลงร่าง 14,000
ไม่พอแปลงร่าง
ลอง
ท่าแม่งโคตรโกงตั้งแต่เล่นมาแม่งฆ่าคนง่ายมาก
ไม่เคยเจอคนที่โกงขนาดนี้มาก่อน
มันล็อกว่าเหมือน hitbox มันเยอะ hitbox มันเยอะมากเลยเว้ยเหมือนแบบเป็นโซนอะ
โอ้โห
อู
ประมาณ
ด
20,000ได้อะถ้าแปลงร่าง
เชื่อแต่ combo โง่ๆแล้วแบบทำเหมือนแบบ tracking ให้ดีอะ โคตรโหดเดียว
ผลนี้มันไม่จำเป็นต้องแรงสักเท่าไหร่อะ hitbox มันใหญ่มาก
ก็ดี เออ เล็กหน้าคอหายไปเลย เปิดโหมดวิ่งไว
Will be for the very last time.
ว้าว
เรื่อง
หมด passion กับ
อีนุ่งอ่ะ
Blox Fruits แล้วอะ
จริง
อ๋อ ซื้อไปหมดละ
จริง ซื้อหมดเลย
ก็เหลือ Dark Dagger อย่างเดียวละ
โอ้ ซื้อหมดแล้วเหรอ
ย้ายย้ายกูย้ายละ
เฮ้ยข้างหน้าข้างของเรา เริ่มงงเลย รู้แบบราชราบ
เออพี่ทอย พี่ทอยพี่ทอย พี่ทอยอย่าเพิ่งข้าง
คือไอ้ที่นั้น เป็นคน ของไอ้นาวี
มีเมโบ อะไรวะ
มีเมโมโม
มีเมมาโมโมมีเมมาโมมีเมมาโมโม มีคนโชว์ไปนี่ มีเมมาโมมีเมมาโมโม
โมโม
เฮ้ยไพเรต ไพเรตเกิด
ไม่มีเกมผีแล้วต้องมีเกมผี
ไพเรตยักษ์ ไพเรตปีศาจมีตั้งเยอะตั้งแยะที่เราไม่เล่น
มันเขาไม่เล่นกันไงกลัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ มันไม่เล่นกัน
อะไรวะ
โอ้ยเกมผีอยากเล่นอะไรเนี่ย
เออยังผีอ่ะ
ขอใหญ่ๆเฮ้ยผี
เอ๊ะ ไอหมอนี่
อะไรเนี่ย รหัสใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโห พูดเกรียนอ่ะ
It will be for the very last time.
ใครเล่นคอมโรงเรียนแล้วเนี่ย